ยืมมารีวิวนะครับ เป็นผู้ชมผู้สนับสนุนให้มีรีวิวนี้ขอบคุณมาก ๆ เลย นี่คือคัตเตอร์นะครับจากแบรนด์ EGA น้ำหนักเบามากนะครับ จะเป็นคัตเตอร์ utility knife หรือว่ามีดสำหรับใช้งาน ทั่วไปนะครับ จะเป็นการกรีดลังแพ็กเกจเปิดพัสดุตัดปอกสายไฟนะครับ หรือจะเป็นการตัดพับลังต่างๆ น้ำหนักโคตรเบาเลยนะครับสำหรับราคาแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปที่ description และ pin comment ยังไงไปอ่านตรงนั้นได้เลย ถ้าดูรีวิวนี้แล้วอยากจะซื้อมาใช้กันนะครับ น้ำหนักอุปกรณ์อยู่ที่ 41 กรัมนะครับ คลาดเคลื่อนเล็กน้อยบวกลบนิดหน่อย ส่วนความยาวของอุปกรณ์นะครับ เมื่อ เก็บในกล่องเครื่องมือกินพื้นที่อยู่ที่ความยาว 6 นิ้วนิดๆหรือ 15 เซนหน่อยๆนะครับผม ตัวโครงสร้างวัสดุผลิตตัวด้ามจับเนี่ยจะเป็น ABS พลาสติกซึ่งมีน้ำหนักเบามากนะครับ ใหญ่ขนาดนี้หนักแค่ 41 กรัมเองนะ ตัวปากของทางออกของใบมีดจะเป็นสีเหลืองตรงขอบนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ EGA อยู่ตรงนี้นะครับ รหัสคือ 69502-10.11 รหัสยาวมาก สันมีลายกันลื่นตรงนี้สำหรับการวางนิ้วเพื่อ control มีดนะครับ แล้วก็กลไกการเลื่อนอยู่บริเวณด้านข้างในหลุมตรงนี้ ซึ่งโอกาสจะไปกดโดยไม่ตั้งใจเนี่ยก็น้อย เพราะว่าเวลาเรากำเนี่ย ปุ่มมันก็โดนกดนะ แต่ว่ามันไม่มีโอกาสที่จะไปเลื่อนโดยไม่ตั้งใจนะ เพราะว่าเรากำอย่างเงี้ยมันก็ข้ามไปแล้วนะครับ ซ้ายก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะ ผนังตรงนี้จะมีการทำบุ๋มลงไปเพื่อเพิ่มความแข็งแรงเวลาตกกระแทกหรือว่าโดนทับนะครับ ป้องกันความเสียหายจากการใช้งาน ส่วนด้านนี้จะเป็นสีออกเทาๆ ฮาร์ดแวร์ที่เคลื่อนไหวได้จะเป็นสีเหลืองนะครับ ด้วยการกดลงไป แล้วดัน นะครับตัวใบมีดก็จะยืดออกมาเล็กน้อย ขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีกนะครับ ใบก็จะยืดได้ประมาณนี้นะครับ หน้าตาของเขาเวลากางออกมาพร้อมใช้ก็จะลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ดูเป็นมีดที่ใช้งานเป็นมีดช่างอะไรประมาณนั้นนะครับ เก็บก็คือดันเข้ามา มีหลายระยะให้ใช้นะ บางทีถ้าเกิดต้องการจะกรีดอะไรที่ไม่ลึกมาก อย่างเช่น เปิดพัสดุแพ็กเกจเนี่ย กลัวทะลุไปโดนของข้างในก็เปิดแค่นี้แหย่ลงไปแล้วรูดปรึดแค่นี้เลยนะ แต่ถ้าจะปอกจะเหลาก็ยืดสุดได้นะครับ แค่นี้เลย ส่วนด้านท้ายตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มบอกว่าเป็น press to open คือกดเพื่อเปิด เอาไว้ทำอะไรมาดูกันตรงนี้เหมือนจะเป็นช่องร้อย lanyard ยังไงไม่รู้นะครับ กดเพื่อเปิดออกมา แล้วก็น่าจะดันออกมามั้ง ซึ่ง นี่นะครับ กดถอยหลังแล้วดันลงไปนะครับ มันก็จะอ้าออกแบบนี้นะครับ ซึ่ง ดันออกมาปุ๊บ ยกออกมาก็จะมีกลไกใบมีดอยู่ข้างใน ซึ่งการใช้งานของมันก็คือมันจะมีรางนะครับ อย่างที่บอก คอยประคองใบอยู่ แล้วก็ข้างในจะมี notch หรือว่าติ่งนะครับที่ขยับได้ 2 ฝั่ง ซึ่งถ้าใส่ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราขยับไอตัวด้านในมาอยู่ตรงร่องข้างหน้าตรงนี้นะครับ จะเป็นปัญหาตรงที่ว่าใบมีดเวลาหดเข้ามาสุดแล้ว มันจะยังโผล่อย่างนี้อยู่ เพราะฉะนั้นก็ใส่ไปตามลักษณะนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้แล้วรู้สึกว่าปลายใบมีดอันนี้มันไม่คมแล้วแหละ มันทื่อแล้วอะนะ ต้องการจะกลับด้านก็สามารถจะถอดตัวใบมีดออกจากรางนะครับ แล้วกลับด้าน แล้ววางใบมีดลงไปใหม่นะในพื้นที่นี้ ด้วยการใช้เดือยตรงปลายตรงนี้ ตัวแรกเนี่ยให้ตรงกับสีเหลืองนะครับ แล้วก็วางลงไปเหมือนเดิม แค่นี้เลย ก็ใช้งานปลายอีกด้านได้แล้วนะครับ เพราะว่าใบมีดมันอาจจะไม่คมหักบินนะครับ หรือว่าจะสึกไปแล้วก็สามารถที่จะใช้วิธีการเปลี่ยนใบมีดนะครับ เพราะฉะนั้นใบมีด1ใบเนี่ยสามารถใช้ได้2ฝั่งนะครับ2ด้านคือปลายมันจะมี2ปลาย แล้วก็ใส่ปลายเข้าไปก่อนนะครับ วางตัวฮาร์ดแวร์กลับเข้าไป แล้วก็ค่อยๆประกบนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องกดลงไปก่อนเนาะแล้วค่อยๆคืนนะครับ ถ้าเกิดดันเข้าไปเลยมันอาจจะไม่เข้า กดลงไปก่อนแล้วดันสีดำลงไปนะครับ พอมันเริ่มนั้นก็คือใช้นิ้วกระทุ้งจากด้านล่างมันก็เข้ามาล็อกแหละ แค่นี้เลยนะครับ วิธีเปลี่ยนใบใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกเปลี่ยนใบได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบามากๆนะครับ นี่เป็นมีด Utility knife จากแบรนด์ EGA นะครับผม เราเจอกันใหม่episode หน้าย้อนหลังรีวิวดูใน playlist Sharp และ Handcraft Hand Tool Craft Tool นะครับ บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.